สวัสดีครับสำหรับสายฟรีฟรี ไฟครับ
Time to slice and dice.
กิจกรรมใหม่ครับกิจกรรมแพนด้าครับ เผื่อมีคนลืมนะครับ เล่นหนึ่งเกมแจกแพนด้าเลยนะครับแพนด้าถาวรครับ โอ้โหครับนี่ สายฟรียังไม่มีนะครับ เราก็เข้าไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ กิจกรรมครับ เล่นหนึ่งครั้งครับรับแพนด้าหนึ่งตัวไปเลยนะครับ แล้วก็เล่นเล่นกับแพนด้านะครับต้องเอาแพนด้าไปด้วยครับ หนึ่งตัวรับ รับ อาหาร ห้ากล่องครับ แล้วก็รับ เล่นห้าครั้งรับอาหารสิบห้ากล่องครับ แล้วก็บูย่ากับแพนด้านะครับรับ ตัววางเพชรนะครับ สามอันครับ มาครับเราจะไปเก็บแพนด้ากัน แพนด้าแพนด้าแพนด้าเล่นสี่สี่ครับ ตาเดียวตาเดียวเก็บแพนด้า สอยมัน จะล้านนะจะล้านนะ ใครตายตัว แตกแตกแตก ตัวนึงอยู่ไหนวะ ไม่อะไม่ย่อ ระยะนี้ทำแพ้ <laughs> ยิงเราแทบตายมันย่อได้ไง ใช่ป่ะต่อ โอ้ยมาฝั่งพ่อเต็มเลย อยู่บนหัวพ่อเลย
First blood.
ข้างบนใช่ไหม อยู่ข้างบนใช่ไหมตัว เฮ้ย มันยิงแรงจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ตรงไหนตัว มีตัว อยู่ข้างบนก็มี ว่าแล้วไง บนเคน แต่มองไม่เห็นตัว รอ
First blood.
เคน ตรงไหนวะตัว โอ้อยู่บนข้างบนแล้ว ตัวนอกล้มแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อยู่บนเคนนะ เฮ้ยโต ตรงไหนวะ
ตรงเนี้ยมันหลบอยู่หลังเสาเนี่ย
ตรงเสาอ่ะ เสาไหน
เสาหน้าหนูเลย แล้วก็วิ่งไปนู่นแล้วล็อกอยู่ล็อก
ตายเลย พูดได้เพราะพูดได้เพราะหัด ระวังเขากลับทีเดียวสามเกมแล้วนะตัว สี่เกมสี่หนึ่งสี่สาม อยู่ไหน ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง มันบั๊กกันนะ มันใช้บั๊กหน้าต่างยิงเรา โหระวังนะ เพื่อนขึ้นไปแล้วโต สองตัว ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เดียว
จบจบจบ ซ้ำเพื่อนเหรอ อ๋อ
โดนไม่ตาย
โอเคโอเค
มันก็ไม่ชุบเพื่อนเลย เพื่อนตายเลย แทนที่จะชุบหนูก็ เพื่อน
โอ้ นะครับครบหนึ่งเกมแล้ว เราก็จะไปรับ แพนด้ากันครับแพนด้าฟรีครับ บอกเลยของฟรีครับ แพนด้าฟรีก็จะเข้ามานี่นะครับ ปึ๊บแพนด้าใหม่แล้วครับปึ๊บ ไม่ตั้งครับชื่อ ได้ skin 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 สลับ นี่ครับ skin ที่เราได้มา นั่นหนึ่งครับใส่ไปเลยครับ แล้วเราก็ใส่แพนด้าพาไปด้วยนะครับ ปึ๊บ แพนด้าพาไปด้วยแล้วเราก็ ทำกิจกรรม ทำกิจกรรม ตัวแพนด้านะครับเอ่อเล่นกับแพนด้านะครับ ครบสามครั้งนะสามด่านนะครับ ก็จะมี ได้ อาหารนะครับอาหาร ครับจบคลิปแค่นี้ครับผมขอบคุณครับสายฟรีต้องจัดครับ